ต่อมาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปต่อมา พามาเบิ่งข้องปอกห้าพ่อตู้เวียนนี่ละ สิงอีซ้ายนี่ละ นี่เพิ่นกำลัง
สิงขี้ซ้ายบ่
เออ สิงอีซ้าย สิงขี้ซ้าย เพิ่นกำลังสิเริ่มเอาเข้าแล้วเนี่ยเนาะตู้เนาะ
เออ เริ่มเข้าแล้ว
เริ่มเข้า ข้องลอยบ่ ข้องลอย
ข้องลอยนะ
ข้องลอย ข้องลอยนี่ต้องบีบมันนมเนาะ
เออ ไปนม
ต้องเฮ็ดนมไปนม แต่ว่ามื้อนี้เพิ่น
ยังบ่ทันฮอดเทื่อ
ยังบ่ทันฮอดเทื่อ เพิ่นกำลังนั่นอยู่ <coughs> เพิ่นกำลังสาน
ยังบ่ทันพอเทื่อเนาะ
สานตุ้ม
พอแล้วก็เฮ็ดแล้วแหม
ขึ้นไปอีกประมาณ <coughs> จักนิ้วตู้
ประมาณ 3 นิ้ว
ประมาณ 3 นิ้ว อีกตอกสุดหนึ่งเนาะ
เออ สุดหนึ่ง
เอาเบิ่งไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ
สูงหลายก็บ่ดี ต่ำหลายก็บ่เป็นตาเบิ่ง
แม่น สูงหลายก็บ่สมส่วนเนาะ
เออ บ่สมส่วน
เฮาแทกบ่ แทกก้นขึ้นมาบ่
อ้าว ก็เฮากะเอา
กะเอาบ่
เนี่ย
กะเหลียวเบิ่งมันสิพอดี เหลียวเบิ่งหน่วยมันกับ
เออ นี่
อันทรงมันนั่นล่ะว่าติ
เออ ถ้าเบิ่งเนี่ย
เออ
แล้วก็เบิ่งส่ำใด ก้นส่ำใด เฮาสิเอาส่ำใดซั่นนะ คันให้มันสมดุลกัน คันบ่สมดุล ก้นน้อยโตใหญ่ <coughs> บางทีโตใหญ่ก้น โอ้ ก้นใหญ่โตน้อยมันก็บ่เป็นตาเบิ่ง
บ่เป็นตาเบิ่งว่าติ แม่นอยู่
ให้มันสมดุลกัน
แต่ว่าคันเฮาเฮ็ดประจำนี่ก็ มันหังอ่านออกดอกเนาะ มันประสบการณ์ คำว่าประสบการณ์
เนี่ย เชื่อบ่ สานไปเนี่ย ไปฮอดไส เอาจักรอบค่อยสิค่อยเอาเข้านี่ รอบที่สี่ก็มี บางทีรอบที่ห้าก็มี แล้วแต่เฮานี่ไปเฮากูพอปลูกเพีย เฮาปลูกนี่มันสิเวอบ่
เออ
คันเวอนี่ได้รอบหนึ่งสองรอบ รอบที่สามนี่ตบ
บีบโลดเลยแม่นบ่
เออ
บีบเข้าโลด
คันเฮา คันมันเข้าโลดเด้ ซั่น อย่าฟ้าวนั่น อย่าฟ้าวเข้า
มันได้ดึงไว้พุ้นเด้ติ
เออ ได้ดึงไว้พุ้นน่ะ
เออ
คันเฮา แม่น ปลูกมันเข้าก่อน เออ เนี่ยแก่มันนั่น
เวลาเฮาปลูกแก่ไปแม่นบ่
เออ ปลูกแก่
เพราะว่าบางเทื่อมันก็เข้าโพด บางเทื่อมันก็บ่เข้าเนาะ
เออ เวลาสานไปเฮาก็ต้านไว้ สานจันแล้วก็มืองัดไว้
ดันไว้ติ อย่าฟ้าวให้มันเข้าติ
บ่ให้มันเข้านะ
เออ แม่นอยู่ แต่ว่าคันเฮาปลูกแก่แล้วแหวเปิงเซิงนี่ มันจั่งใดมันก็ต้องได้บีบเข้าเร็วเนาะ
เห็นบ่อัน
กระตา
บ่มีก็บ่ ว่าสิงามมันน่ะ
กระตาแล้วบ่
กูบ่เชื่อ
เออ
เสียมันเสีย เสีย
เออ มันออกโพด เออ
โอ้ย กูก็บ่มัก
เออ เลี้ยวแล้ว <laughs> กระตาเลยนั่นน่ะ
เออ แล้ว
เวอเปิงเซิง เออ
เออ แน่ กูว่าแล้ว
เวอเปิงเซิง มันบัดนี้ เวอเปิงเซิงแล้วบัดนี้ พัดได้ม้วนไวเด้บัดเนี่ย
เออ
มันม้วนไวหยังติ มันตอกสิสุด มันตอกสั้นอะนะ มันตอกสั้นแล้วมันหน่วยใหญ่โพด
คนกะบ่เป็น
แล้วกะบ่ถืก
กะบ่เป็น สานใหม่
เออ
สิเอาส่ำใด เอาตอกส่ำใด
เออ
เวอออกส่ำใด เข้าส่ำใด
เออ
คนกำหนดยังบ่เก่งเทื่อ
เออ
มันคือตุ๊กกล้วยเด้
เออ แม่นอยู่ ตู้นี้เรากระตาเรางามตู้นี้
โอ้ย เรากำหนด เราสานมา ขายมาจะว่าจักหน่วยเนาะ
เออ
อันนี้คือกัน เคยสานมาส่ำใด เคยเฮ็ดส่ำใด เคยออกส่ำใด เข้าส่ำใด เฮาก็กะ สานมาหลายหน่วยแล้ว
เออ เฮากะเอาติ
กะเอา คันสานจักหนึ่งหั่นเวอออก เวอโพด ม้างกว่า ม้างเขาเอาเข้าใหม่บัด
สานใหม่แม่นบ่
เออ สานใหม่มันเวอโพด
มันเวอโพด บ่เป็นตาเอา
เออ บ่เป็นตาเอา
เออ นี่ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ฮะ <laughs> บ่ <laughs> ผ่าฟันถิ่มบ่ คันบ่เป็นตาเอาอีหลีอะ
เออ ผ่าฟันถิ่มบ่เป็นตาเอาอะ
<laughs> เออ เพิ่นละล่ะ อันเว้าพื้นเฮ็ดอันนี้ก็ได้เนาะ มันต้องอาศัยประสบการณ์
เออ โอ้ ของกะต่าพ่อตู้กล้วยเราชำนาญแล้ว
เออ แม่นอยู่
เพราะว่าของเราเป็นซอกลอกเพิ่นว่า โอ้ย คนบ่ฮู้จัก เราสานมา
แม่ตู้บูซื้อของเราไปสองหน่วยห้อยอยู่หั่นก็งามเด้อล่ะ เหลียวเบิ่งข้อยก็ว่า โอ้ ทรงกะต่านี่
ก็นั่นล่ะ
พอดี
เพิ่นเคยเฮ็ดมาหลายแล้ว
อันเอาก้นเข้าแจเข้าแล้วบัดนี้เพิ่นมาปรุงออกจักหน่อยแม่นบ่ล่ะ
เออ
แล้วเพิ่นก็มาอ้อมปากบัดนี้มันสิได้ทรงพอดีเลยหั่นนะพอดีงาม
ทรงพอดี เนี่ย ไม้ตอกม้วนกับเพิ่นก็พอดี
เออ
เพิ่นกะถืกแล้ว เพิ่นสานมาโดนแล้วเนาะ
เออ
ตู้กล้วย
ประสบการณ์
แต่ละไม้
ดีดี
เพิ่นอันนั้นเพิ่นฮู้จักแล้ว
ประสบการณ์จน
มือใหม่ๆ นี่
โอ้ย เนี่ยเพิ่นสานมาก็จนอายุเพิ่น 90 แล้วเนาะ
<laughs>
เพิ่นก็จักสานตลอด แต่กี้เห็นแต่เพิ่นไปเลี้ยงควาย เพิ่นเอาอันไม้ตอกเหน็บแอวไป
เออ โอ้ แต่ว่าของ
เออ ยามมื้อแลงพายมาแล้วนี่ ยามมื้อเช้าไม้ตอกไป
ของตู้ยุทธนี่ขี้ร้าย
ว่า
เราเฮ็ดไว้เด้
อันตู้ยุทธข้างวัดนี่หวะ
เออ
โอ้ มื้อหลังตู้ยุทธ
เออ กองจนเทินใน 10 หน่วย 20 หน่วยพุ้นแหล้ว ก็ได้ขายของเราอยู่
ก็ขายไปตามนั่นล่ะ ขี้ร้ายก็ขายตามขี้ร้าย งามก็ขายตามงาม <coughs> บ่เป็นก็ได้ คันผู้งามก็ได้ขายไวแด่
แต่มือใหม่
ราคาดีแด่นะ
มือใหม่ยังกะบ่เป็น
เออ
ไปตอกสั้นตอกยาว เอาใหญ่ส่ำใดน้อยส่ำใด กะประมาณหน่วยส่ำนี้ละ ตอกส่ำนี้ละ
เออ
แหม
ข้อยนี่ก็ประสบการณ์บ่หลายดอก ว่าเพิ่นสานนี่ก็ได้ แต่ว่าก็หังสานได้อยู่ แต่ว่าบ่คือเก่าจักเทื่อ
<laughs>
ทรงบ่คือเก่าจักเทื่อ แต่ว่าหังสานเป็นอยู่
ก็ลางเทื่อคือกัน ลางเทื่อก็บ่คือเด้ ลางเทื่อคือกัน อ้าว ของบักเซียนของอันนั้นมันตายน่ะ บัก อบต. เซียนน่ะ
โอ้ อันนั้นน่ะบ่ เออ วงดินดำน่ะบ่
เออ วงดินดำน่ะ
เออ เออ เออ
บักปุ้ม
เออ สานของนี่หวะ
ไปเอาปลานำกัน สานของ ของกูจะสานน่ะ
โอ้ บ่
เออ ของกู ของกู
หลงกันน่ะ
เออ หลงกัน
ส่างเดียวกันน่ะ
เออ ส่างเดียวกัน ของกู ของกู เบิ่งปลา เออ แม่นของเจ้า เพิ่นว่า
บัดไปเบิ่งปลาแล้ว เออ แม่นของเจ้าล่ะติ
เออ
โอ้ย ของส่างเดียวกัน มันโลดคือกันบัดนี้ บัดนี้ไปเอาปลานำกัน มันโลดหลงกันบัดนี้
หลงกัน
บัดไปเบิ่งปลาได้ ผู้ใดได้ปลามันได้บ่ท่อกันเด้ ปลาเนาะ
ของข้อย ของข้อย ของกู ของกู เถียงกัน มันคือกันก็
เออ
หางก็คือกัน เฮ็ดคือกันเด้
นี่
อ๋อ เอา กลัวมันทุนเถียงกันเด้อ สะดอก แม่นแท้ๆ แม่นแท้ๆ จะเถียงกัน
เออ ฝีมือเจ้าแม่นบ่ เออ
ลางเทื่อมันก็คือ ลางเทื่อก็บ่คือเด้
เออ แม่นอยู่
ลางเทื่อ มันแล้วแต่
นี่
เฮาคือเพีย เฮาปลูกเพีย
เออ
เฮาปลูกเพีย มันเวอส่ำใด เข้าส่ำใด ออกส่ำใด เฮาปลูก
เนี่ย วิธีเพิ่นตุ้มเข้า เพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นสานขึ้นไป โฮบโฮบโฮบขึ้นไป แล้วเพิ่นสิจัดลงมา มันสิบีบเข้าในตัวเลย
เนี่ย เพิ่นจะสานมา เฮาสิตุ้มเข้าเลย ตุ้มพี้ละ
ตุ้มแล้วก็จัดเข้าบัดนี้ติ
เพียจัดเข้าเสีย พี้ละ ก็ว่าพอแล้วเด้ เฮาก็ไปนมมาเนี่ย
เออ เอ้า ตอกเบิด เอ้า ตอกให้เพิ่นก่อน สาน สานไปเรื่อย
ๆ พอสานมาหลายหน่วยแล้วกะ
ปูน มันก่อไว้
กะจังซี่
เอาแต่สิเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
สานไป
หลายหน่วย อัปเดตให้เบิ่งซุหน่วยซุหน่วยไปเนี่ยล่ะ จนกว่าเพิ่นสิแล้วพุ้นล่ะ แล้วซุมนี้แล้วก็ยังสิมีซุมใหม่มาสานอีกอยู่เนาะตู้เนาะ
เออ
ผู้มาใหม่เข้ามาใหม่ก็เบิ่งศึกษาไปเรื่อยๆ จั่งใดก็เป็นผู้อยากเป็นนะ เว้นแต่ผู้สิบ่อยากสานเป็นเท่านั้น
เออ
คันผู้อยากสานเป็นนี่จั่งใดก็เป็น ข้องใจหม่องใดก็
โอ้ย คันผู้
คอมเมนต์มาถามกันมาคุยกัน เดี๋ยวสิอธิบาย แล้วก็
คันผู้ส่างแด่
อันนั้นให้เบิ่ง
ผู้ส่างเฮ็ดแด่ มันเบิ่งเทื่อเดียว บอกเทื่อเดียวฮู้จัก
แต่ว่ามื้อนี้มีผู้หนึ่งคอมเมนต์มาเรื่องอันม้วนกะต่านี่ล่ะ
เออ
เพิ่นลาวเคยม้วนตั้งแต่อันนอนสามแล้วมันบ่งามอะนะ
เออ นอนสาม เออ ม้วนห้าค่อยงาม
เออ นอนสี่นอนห้ามันงาม แต่ว่ามันหังบ่มั่น ข้อยก็เลยอธิบายว่านอนสี่งาม นอนสามมั่น ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเว้านะ
เออ
การม้วนกะต่าน่ะ ลาวเลยคอมเมนต์มาว่า ลาวเคยสานตั้งแต่อันนอนสาม ลาวว่าแล้วมันบ่งาม ลาวว่าน่ะ เวลาม้วนนะ
เออ
บัดนี้ลาวสินอนสี่บัดเนี่ยว่าซั่น นี่ล่ะมัน
สี่มันงาม
ผู้ใด
นอนสามมัน
อันข้องใจหม่องใดก็คอมเมนต์มาถามมาคุยกัน เป็นจั่งใดก็ได้ การสานก็
ถามส่างตู้เวียนพี้บ่
<laughs> คันของลอยแท้ ของลอยของปอกหาแท้ ก็พี้แหละระดับปรมาจารย์ คุ้มนี่มีหลายคนส่างของลอย
โอ้ สานของมณีวันสิฮอด 100 หน่วยแล้ว
เออ
ส่วนของขายก็สิ
ประสบการณ์เยอะ
กาถืก
อันนี้เพิ่นเฮ็ดตอกเส้นใหญ่ ตอกสานเส้นใหญ่แด่นี่ เพิ่นต้องการให้ของแข็งเด้อพี่น้อง
มั่นคง
มั่นคงแข็งแบบนั่งได้พุ้นละ ซั่นเอาไปสานแล้วล่ะ
เออ
ตอกแข็งตอกเส้นใหญ่
บ่แม่นเฮ็ด
คันตอกเส้นน้อยงาม งามละเอียด งามละออ แต่ว่าหัง
บ่ทน
บ่ทน บ่โดนกะหัก บ่โดนกะโดก มันเส้นน้อยนะ
ทั้งงามทั้งทน
เออ อันนี้เข้าตำราใหญ่ดีหนามั่นเนี่ยเพิ่นว่า
งามแด่ ทั้งทนแด่ซั่นนะ
เออ ทั้งทนพร้อม งามพร้อม
เฮ็ดหยังกะอย่า ให้มันมั่นคง ให้มันทน
ใหญ่ดีหนามั่น เออ เพิ่นว่า
คุณภาพมัน แข็งแรง คุณภาพมันโดน คุณภาพมันดี
เออ กุ้มโดน
เออ แล้วว่าซั่นโลด
เออ
คันคุณภาพบ่ดีนี่ เอามาใช้ 3 เดือน
ไป
หักแล้วเด้ เออ นี่ก็บ่เป็นท่า
เอา ข้อยเฮ็ดของอีหลงอันเฮ็ดตอกสานน้อยๆ มันงามเนาะ เอาไว้บ่ได้ใช้มา 3-4 ปีนี่แล้วบ่ได้ใช้เด้ 3-4 ปีแล้วเอาไว้นะ
นั่นล่ะ
เอาลงมาเบิ่งแล้วพลอยแล้วแหมตอกกันนะ
เออ แต่ละเป็นซั่นล่ะ
โอ้ย ว่าตอกติวกะดอกกะเดี้ย แต่ว่ามันหนังเฮ็ดตอกเส้นน้อยๆ มันละเอียดมันงามเด้
งาม
เกลี้ยงห้อยๆ พุ้นเด้ ตอกเส้นน้อย
แต่คนบ่เข้าใจว่าความคงทนของมัน
เออ
ความทนของมัน
มันลบ่ทนบัดนี้ อ้าว
บัดนี้เฮาเฮ็ดให้มันมั่นทน ให้มันคง มั่นคง
การสานก็คือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง เดินเส้นหลังไปแล้วก็นี่ไปเกี่ยวลงเป็นเส้น เส้นกลางแล้วก็ไปเกี่ยวลงทางหน้า คีบกันไว้คือเก่าหั่นล่ะ
เออ
แล้ว
เนี่ยคีบไว้เสีย
เออ คีบไว้หั่น มันสิเป็นหม่องคีบคือเก่าหั่นล่ะ
เนี่ย
เออ แล้วก็สาน
จัดให้มันเสมอกัน
แล้วเพิ่นก็มาต่อตอก มันบ่ถึงแล้ว ต่อตอก ต่อเลยตอกอะ สานสุดนี้แล้วเพิ่นก็สิได้บีบนมให้เบิ่ง
จะไปนม
ไปนม จักโมงแล้วบุเนี่ย มื้อนี้สิทันได้ไปบ่บุเนี่ย
บ่ได้ไปดอก
มื้อนี้บ่
บ่ได้ไป ค่ำละ
4 โมงกว่าแล้วบ่แม่นบ่เนี่ย 4 โมงกว่าแล้วเด้เนาะ
เออ
เพราะว่าย่าเอาหลานไปอันนั่นนี่มื้อเนี่ย ไปซื้ออิฐมาให้ช่าง อิฐเบิดแล้ว ไปซื้ออิฐพุ้นน่ะ บ้านอะหยังก็ ทอนนั่นน้ำพายทางหนองคายพุ้นน่ะ ทางหนองสองห้องพุ้นน่ะ
ไผพาไปล่ะ
บักบู
เออ ย่าก็ไป
เออ บัดนี้ย่าเอาหลานไปนำบัดเนี่ย ย่าเอาหลานไปเที่ยวนำอะนะ
เออ
พาหลานขี่รถเล่นนะ
เออ
อิฐบ่พออยู่ 700-800 ก้อนนี่ล่ะ
ก็จะได้มาเสียที
เออ ข้อยก็เลยมา แต่ที่จริงออกไปทุ่งนาพุ้นเลยเนี่ย พอบักจุนเอิ้นออกไปทุ่งนา เด็กน้อยไปใส่เบ็ดหนองสระ
เออ
ก็เลยไป
ว้าย ซั่นล่ะ เออ คนเฮามัน
พอบักจุนเห็นบักจุนก็เลยเอิ้นไป
เออ
ก็เป็นลูกเป็นหลาน ก็เลยบอกสอนเขาแล้วก็หนีมานี่ล่ะ
เออ
เป็นนิดหน่อยนะ มันยิ้มยิ้มเงียบๆ อยู่
ไปใส่ปลาสาเพิ่นว่าเนาะ
เออ
บ่เป็นท่าแล้ว บอกเขา ปลาสาเพิ่นเอามาเลี้ยง
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเรื่อยๆ เด้อ ของเฮาก็ได้ นี่ล่ะ การต่อตอกเพิ่นก็ต่อจั่งซี้ล่ะ คันเส้นใดสุดก็ต่อเส้นนั้นแต่ละไป มันสุดบ่พร้อมกันเด้ตอกอะเนาะ
เออ บ่พร้อมกันแล้ว
เออ
มันพร้อมกันบ่งาม
เออ ต่อคนละหม่องกัน อย่าไปต่อหม่องเดียวกันนะ บ่ดี ต่อคนละหม่อง ต่อก็เสียบรองลงนำเส้นที่เฮาตัดออกหั่นล่ะ แล้วก็สานไป
ตัดออก
ตัดออกหม่องใดก็เสียบลงหม่องหั้น แล้วก็ยกสองลอดสามไปหั่นล่ะ ไปก็ไปเป็นเส้นอันกลาง เส้นกลางก็เกี่ยวลงทางลุ่มอีกคือเก่าหั่นล่ะ เกี่ยวลงทางลุ่มก็ลอดสองไป มันสิเข้ากันพอดีพอดีไปเลย ว่าเพิ่นสานนี่มัน คันผิดก็สิผิดตั้งแต่เริ่มสานทีแรกนี่ล่ะ แต่ว่าคันเฮาได้สานเป็นหน่วยเป็นรูปเป็นทรงซี้
คันบ่เข้าใจ
บ่ผิดดอก
สานไปแล้วก็ผิดเด้
เออ บ่
เสียเผลอไปก็
เออ
เสียเผลอไป
เสียตาลายไปติ
เออ
จับผิดจับถูกไปบ่
เออ ใช่ ปานบักวิ สานไผกาวหั่นน่ะ โอ้ย มันสานบ่เป็น
มันบ่ถืก ข้อยไปเบิ่งข้อยก็ว่ามันบ่ถืกอยู่ของหน่วยนั่นน่ะ เอาไผกาวคือเป็นจังซี่วะ แต่ว่าบางหน่วยก็มีผิดอยู่ แต่ว่าก็กลับคืนมาถืกก็มีอยู่ของลาวน่ะ
เอ้า
ผิดเป็นบางหม่อง
ว่าเพิ่น
ลาวตาบ่ดี บ่เห็นฮุ่งซั่นลาวว่าน่ะ
ว่าเพิ่นพ่อตู้นี่ คันมา โอ้ คันมันผิดเลยม้างเลย
ม้างเลยแม่นบ่
ม้างสานใหม่
เออ
เดินใหม่ว่าซั่นไป บ่เอา บ่ถืกอะ มันดูบ่งาม ดูบ่งาม
คันว่าเพิ่นผู้สานเป็นนี่ เหลียวเบิ่งตาเดียวมันก็ฮู้จักแล้วเด้ว่ามันผิดหม่องใดอะเนาะ
เออ ฮู้จัก
เออ เบิ่งของเขาเจ้านะ
มันข้ามสาม ข้ามสี่ ข้ามห้าไปซั่นนะ
แต่ว่าของนั่นน่ะมันผิดตั้งแต่ก่อทีแรกเลยเด้ อันไผกาวลาวน่ะ แต่ว่าลาวก็สานไปจนแล้ว
นั่นล่ะ
ก็สานไปจั่งใดบ่
ลาวบ่งามไง บ่เป็นตาเบิ่งเด้
บ่แล้ว มันก็บ่งาม
บ่เป็นตาเบิ่ง
มันออกเส้น มันออกฮูเดียวกันแหม
เออ
แล้วก็ลงฮูเดียวกัน
เอ้ย
เป็นจั่งซี้เนาะ บัดนี้
ตัวขี้ร้ายมันพันไผกาวมันเฮ็ดผิด มันบ่แม่นว่า
แต่ว่าก็บอกกับลาว ลาวก็หัว โอ้ กูบ่เห็นฮุ่งซั่นลาวว่านะ
เออ
ช่างหัวมัน มันแล้วแล้วลาวว่าซั่น
เออ พ่อตู้กล้วยคือกัน ตู้กล้วยก็ผิดก็สานแม่นไปเลย แต่ว่าลาว
แก้คืนเอา ตาบ่ดี เออ ตาบ่ดีแล้วผู้เฒ่า ก็อย่ามันละ เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาให้เบิ่งเท่านี้ซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปก็สิเป็นขั้นตอนการ พุ้นละ แบบบีบนมบ่ตัว
เออ
เออ แบบไปนม
มื้ออื่น
เออ มื้ออื่นไปนมก็สิเอาให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากคือเก่าหั่นละ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งเด้อ พี่น้องเด้อ เออ สิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไป
สานคอบัดเนี่ย
สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ